คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
เรื่องร้านค่ะ โอเค เอ้ยเนี่ยพี่อยากไปร้านหนูมากเลยอะวันที่หนูเปิดวันแรกอะพี่ตั้งใจไปแล้วนะแต่ฝนตกหนักมากเลย โอ้พายุเข้าดีมากเลิกดีมาก เอ่อน้องนุชของเรานะคะ เรื่องร้านเฮ้ยเรื่องร้านที่จะบอกก่อนเลยว่าไม่ต้องเปิดเลย work มาก พี่รู้สึกได้ วันที่เก้าบวงสรวง ไหว้ ไหว้ วันที่เก้าไหว้ไหว้เจ้าที่ ไหว้เจ้าที่บวงสรวง ไม่รู้ทำยังไง inbox มาถามพี่ แอดณัฏฐ์หมอใจนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่บอกรายละเอียดให้ วันที่เก้าให้บวงสรวงแล้วจะปังมากขึ้นกว่านี้ เรื่องร้านไม่ได้เปิดไพ่ด้วย ทำไมพี่ถึงบอกให้บวงสรวง เพราะว่าเอ่อการที่เราทำเนี่ย ตอนที่หนูว่าเปิดร้านเนี่ย หนูว่าไหว้แล้วไหว้เจ้าที่แล้วล่ะ แต่ว่าการที่เราบวงสรวงเนี่ย การบวงสรวงคือการที่เราบอกกล่าวเป็นกิจจลักษณะ แล้วก็การที่เราถวายบายศรี ไม่ใช่บายศรีธรรมดานะ เป็นบายศรีแล้วก็เอ่อ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่บอกว่ารายละเอียดเป็นยังไง แอดณัฏฐ์หมอใจ สีเขียวก็ได้ แอดณัฏฐ์หมอใจนะ เดี๋ยวพี่บอกรายละเอียด ตรงนี้จะช่วยให้พรหมเทวดาแล้วก็เจ้าที่ นอกจากพรหมนอกจากเจ้าที่ตรงนั้นแล้วเนี่ย จะเป็นพรหมเทวดาที่ดูแลรักษาเรา ที่นุชมีความเคารพนับถือเนี่ย ขออนุญาต ท่านจะช่วยเป็นกำลังให้อีกทางนึง นุชลุยออนไลน์ให้เยอะกว่านี้ แล้วก็เชื่อพี่ภายในสามเดือน นุชจะจ้างคนเพิ่ม และนี่นะไพ่ของนุชนะจ๊ะ สิ่งที่ทำดีอ่ะทุกคนนี่คือไพ่ของน้องนะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วให้ทำดีต่อไป ความกตัญญูกตเวที แล้วสิ่งที่หนูทำอ่ะ เออน้องนุชเนี่ยค่ะ บอกก่อนว่าน้องนุชเนี่ยเพิ่งเปิดร้าน เพิ่งเปิดร้านข้าว ข้าวผัด เอ้ยไม่ใช่ข้าวผัด ขอโทษที อาหารตามสั่ง แล้วน้องเนี่ย คือน้องทำงาน ทำงาน ทำงานประจำ แล้วก็เก็บเงิน แล้วจริงๆก็หน้าที่การงานดีมากเลยอะ แล้วก็อยู่ๆก็ไปเปิดร้านอาหารตามสั่งอะ แต่แบบทำคนเดียว ทุกอย่างทำคนเดียวหมดเลย คือถ้าเกิดว่าคนมองก็แบบ เฮ้ย นุชมาทำทำไมวะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือน้องอะมีความแบบตั้งใจ แล้วก็ฉันอยากมีกิจการเป็นของตัวเองอะ โดยที่ฉันทำคนเดียวได้อะ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ในเศรษฐกิจแบบเนี้ย แต่น้องอะลุย แต่ลุยแบบมีเหตุและมีผลนะ เพราะวางแผนมาแล้ว อันนี้พี่เราไม่ได้คุยกันเนาะ เราไม่ได้คุยกันนานมากเลยนุช แต่ว่าพี่รู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำอะ หนูทำต่อไปนะ แล้วก็หนูเป็นคนที่ทำบุญไหว้พระอยู่เป็นประจำ สิ่งนี้จะทำให้หนูแบบประสบความสำเร็จ และความกตัญญูที่หนูมีนะ มันเลยส่งผลทำให้หนูทำอะไรก็สำเร็จ ฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลย ที่พี่บอกก่อนหน้านี้ที่บอกให้หนูบวงสรวงใช่ไหมเนี่ย วันที่เก้าบวงสรวงนะ แล้วสิ่งที่หนูทำเนี้ย มันจะเติบโตนะจ๊ะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ